ตัวสินค้าหยกเหินก็ขายดีก็เกิดความมั่นใจนะครับ ตัดสินใจ แบบทิ้งทุกอย่างเลยครับ ลุย JoinAndCoin อย่างเดียวทำเป็นอาชีพเลยครับ
คือ JoinAndCoin มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะ ตอบโจทย์ให้ท่านเนี่ยมีรายได้เสริมมีรายได้ที่มีความมั่นคงนะครับยาวนานจนเป็นมรดกตกทอดถึงลูกถึงหลานเลยนะครับ
พอใช้ระบบของ iMart พอใช้ระบบของท่านดรสมชายนะครับก็ทำให้เกิดองค์กรได้ไม่ได้ยากเกินไป มันจับต้องได้มันทำเป็นอาชีพได้จริง
เพราะเราอยู่บ้านอย่างเดียวเลย เราไม่ได้ออกไปข้างนอก ไม่ได้ไปหาลูกค้าแต่เรามีรายได้
เพราะมันจะเปลี่ยนชีวิตเรา